มกราคมจนถึงปัจจุบันวันนี้ การเงินของคุณเป็นลักษณะแบบไหนคุณได้ไพ่แบบนี้ครับ เป็นไพ่คุณหมอที่อยู่ในห้องผ่าตัดนะครับมีไฟส่องจ้าเลยแล้วคุณหมอก็ถือมีดผ่าตัดอยู่เหมือนกำลังทำการผ่าตัดอยู่ใช่ไหมฮะอ่ะบอกได้เลยว่าการเงินของคุณบ้านสีฟ้าทั้งหลายมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ว่าจะทางดีหรือทางไม่ดีก็ตามยกตัวอย่างเช่นจากเงินพิเศษก็ไม่ได้เงินพิเศษหรืออยู่ๆไม่เคยได้เงินพิเศษเลยอยู่ๆเราก็ได้เงินพิเศษเข้ามาลักษณะแบบนั้นมีเรื่องราวที่ทำให้คุณนั้นประสบปัญหาก็ได้หรือมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เนี่ยแต่เท่าที่ดูนะครับสำหรับบ้านสีฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเงินในปีนี้ครับตั้งแต่มกราจนถึงวันนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางดีหรือไม่ดีก็ตามส่วนใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าการเงินของคุณที่เคยได้อยู่ประจำอาจจะได้เพิ่มเติมนะ หรือว่าเงินเดือนขึ้นนะหรือว่าเงินเดือนถูกลดนะรายได้เสริมถูกหักเป็นลักษณะแบบใดอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าบอกได้เลยไพ่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับนะจริงหรือเปล่าไหนตอบในบ้านสีฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคยตกงานอยู่ๆก็ได้งานนะเคย มีงานทำก็ตกงานอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภามีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานการเงินเนาะรายได้เสริมรายได้หลักอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดีก็ตามไม่ดีก็ตามแต่เป็นไปได้แน่นอนเนี่ยเป็นหรือเปล่าเนี่ยตอบกันเข้ามาหน่อยนะครับมีใครเป็นบ้างมีใครไม่เป็นบ้างตอบกันเข้ามาเนี่ย เรามาดูไพ่ใบที่2กันดีกว่านะครับสำหรับไพ่ใบที่2เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายปี 2567 ปีมะโรงการเงินของคุณเป็นลักษณะแบบไหนนับ1นับ2นับ3คุณได้การใบนี้ครับ ยาฮู เป็นรูปผู้หญิงนะครับใส่เสื้อลายกวางนะครับสีขาวน้ำเงินแล้วก็เป็นรูปสมอใส่กางเกงสีขาวนั่งอยู่บนเก้าอี้ตะปูเต็มไปหมดเลยด้านหลังนะครับเป็นภาพกลางคืนมีพระจันทร์นะครับนะแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ด้านหลังนะครับนะอยู่ในเงาเงานะฮะอ่ะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับนะโอเคก็เรียกได้ว่าการเงินของคุณหลังจากนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนเรามาดูกันนะฮะสำหรับการเงินหลังจากนี้ไปนะครับก็บอกเลยว่าหาเท่าไหร่มันก็ไม่พอได้เท่าไหร่มันก็เหมือนมีเรื่องราวที่จะต้องใช้ต้องทำหามาก็ต้องใช้ไปลักษณะแบบนี้อดทนมากต่อการเงินหลังจากนี้คุณก็ยังต้องอดทนอยู่เนี่ยนะครับมันเหมือนยังไม่สว่างฟ้ายังไม่เปิดนะต่อให้เงินได้เยอะเราขยันทำงานเราตั้งใจทำเงินที่ได้มามันก็เหมือนไม่พอต่อการใช้จ่ายอยู่ดีนะฮะนะเพราะว่าเราคนเดียวแต่เราต้องรับผิดชอบหลากหลายมากมายเลยสีฟ้าเป็นอย่างนั้นไหม เราคนเดียวต้องรับผิดชอบหลากหลายนะครับมันต้องหนักแน่นมากๆเลยต่อให้มีอะไรมาสะเทือนใจก็ตามเราก็ต้องคิดให้ดีจัดการให้ดีถูกต้องไหมค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำใจ ยอมรับเนี่ยหลังจากนี้ไปคุณก็รู้สึกแหละว่าจะต้องอดทนสมมุติว่าบางคนได้หน้าที่ใหม่ก็ต้องอดทนต่องานเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ก็เพื่อเงินอะไรแบบนั้นครับไพ่บอกว่าคุณจะต้องหนักแน่นถึงแม้จะเหนื่อยก็ตามนะแต่ยังดีนะครับที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นเงาๆอยู่นู่นไกลๆนะที่คอยดูแลคุณอยู่ไม่เคยห่างเหมือนกับว่าคุณเจอเคราะห์กรรมใดๆก็แล้วแต่ท่านมองแล้วว่าคุณผ่านได้คุณเป็นนักสู้และเป็นผู้ยิ่งใหญ่ท่านก็เลยเฝ้ามองดูอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าบ้านสีฟ้าทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนะคอยดูอยู่ห่างๆนะอย่างห่วงๆนะท่านไม่ได้เข้าไปจัดการทำให้การเงินของคุณเฮงดังปังรวยซะทีเดียวแต่ก็ยังคงมองเฝ้าดูอยู่เพื่อให้คุณนั้นผ่านไปได้ต่อเดือนต่อเดือนนั่นเองครับ จริงไหมนะพี่น้องเรือรักกระดาษบอกว่าเพิ่มค่ะมีทั้งโอมีโอทั้งเดือนเลยนะพี่น้องดอนชัยบอกเป็นค่ะพี่ตากันนะบอกแอบเลือกสีฟ้าให้แฟนตรงมากๆนะครับนะแล้วมาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะฮะนับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดไปเนี่ย ยาฮู เป็นรูปใบหน้าหนึ่งคนแบ่งครึ่งนะฮะแล้วก็ใส่มงกุฎนะครับเนาะเป็นครึ่งอีกครึ่งหนึ่งต่างเป็นผู้ชายอีกครึ่งหนึ่งต่างเป็นผู้หญิงพื้นหลังเป็นสีม่วงดำเนี่ยอ่ะ โอเคนะครับนะไพ่ใบนี้นะครับบอกว่าหลังจากนี้ไปนะครับจนถึงสิ้นปีเนาะการเงินของคุณก็เหมือนกันครับก็ยังมีทั้งคล่องแล้วก็ไม่คล่องมีทั้งติดแล้วก็ไม่ติดแต่เหนื่อยครับเหนื่อยมากๆเลยก็เรียกได้ว่าผ่านได้แบบดีขึ้นกว่าก่อนนะกว่าปีก่อนๆแต่เพียงแค่ว่าการเงินมันอาจจะใช้จ่ายไม่สะดวกเท่าที่ควรในบางเดือนยังคงมีต้องสุการแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะยังคงต้องมีในเรื่องของความเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินนะอาจจะไม่พอบ้างในบางเดือนนะแต่บางเดือนก็ผ่านได้สบายๆนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีการเงินของคุณไม่ได้แย่นะครับนะยังไงก็ผ่านได้เพราะเท่าที่ดูเป็นแบบ 50-50 ครึ่งครึ่งหมายความว่าเราใช้คนเดียวไหมก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ต้องรับผิดชอบหลายคนนะแล้วก็ต้องพาให้ผ่านไปได้เท่าที่ดูนะครับก็คือผ่านได้แน่นอนจะไม่ติดปัญหาอะไรที่มันเป็นแบบหนักๆนะเพียงแต่ว่าให้เตือนว่าไม่เสี่ยงนะครับอย่าไปหาเงินจากการเสี่ยงติดการพนันหรือเกี่ยวกับสุยาเมราอะไรพวกนี้จะทำให้เสียหายและการเงินแย่ลงนะเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับไพ่สุดท้ายเป็นไพ่ในเรื่องของการมอมเมาในเรื่องของการกลางคืนอะไรเงี้ยนะกินเหล้าเมายานะครับการพนันอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังต้องไม่เล่นต้องไม่สนใจนะรวมไปถึงหวยด้วยไหมด้วยนะครับเพราะคุณไม่มีโชคทางนี้นะแต่ถ้าคุณใช้จ่ายไปปกตินะก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้จริงๆครับนะเท่าที่ดูดีครับไม่ได้แย่นะฮะ ไม่ได้